SP1100 กล้องวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จาก Nexis ที่มาพร้อม Speaker Tracking สามารถจับภาพไปยังผู้พูดแต่ละคนอัตโนมัติ เมื่อเราแกะกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับอุปกรณ์ตามนี้เลย อย่างแรกนะคะก็จะเป็นตัวกล้อง SP1100 Power Adapter Wall Mount แล้วก็น็อตนะคะสำหรับติดตั้งกับผนัง Remote Control สาย USB และคู่มือการใช้งานค่ะ ด้านหลังมีพอร์ต USB 3.0 Type C และ USB 2.0 มี HDMI Output ซึ่งรองรับความละเอียดถึง 4K 30 เฟรม ต่อมาก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อ Power Adapter นะคะ ในส่วนของฟีเจอร์แรกนะคะ SP1100 มาพร้อม Auto Framing สามารถซูมกล้องให้เห็นผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนอัตโนมัติ ช่วยให้เฟรมภาพย่อขยายครอบคลุมผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนค่ะ ให้มุมมองกว้าง 120 องศา รองรับการแพนกล้อง ก้มเงย และซูมได้ถึง 5 เท่า ที่พิเศษก็คือ SP1100 มาพร้อมฟังก์ชัน Speaker Tracking ช่วยตรวจจับเสียงแล้วหันไปยังผู้พูดอัตโนมัติ
โอเค วันนี้ก็มากันครบแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มประชุมกันเลยนะคะ
ไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อวันนี้ไม่มีค่ะพี่ฟ้า
มีลำโพงและไมค์ในตัวรับเสียงได้ไกลถึง 6 เมตร นอกจากนี้นะคะยังรองรับ Speakerphone Bluetooth เพียงจับคู่ SP1100 เข้ากับโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต คุณก็สามารถรับสายจากบุคคลภายนอกเข้าร่วมประชุมได้ทันทีค่ะ ใครที่กำลังสนใจระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ใช้งานง่าย คุณภาพสูง ฟังก์ชันครบครัน เรียกได้ว่า SP1100 ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ